สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเอสเธอร์บอกได้เลยว่าบ้านโมเดิร์นหลังนี้ คุณภาพคับแก้ว เพราะว่าเจ้าของบ้านก็คือวิศวกรที่ทำบ้านหลังนี้ขึ้นมาค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอแม่ริมตรงข้ามกับ Four Seasons นี่เองนะคะ เรามาดูกันว่าบ้านในเนื้อที่ 164 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 400 ตารางเมตร 5 ห้องนอน เป็นอย่างไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ เราเริ่มจากทรงของบ้านเลยนะคะคุณผู้ชม บ้านทรงโค้งด้านหน้าเนี่ยเป็นบ้านโมเดิร์นที่มีบริเวณด้านล่างใต้ถุนเนี่ยสามารถเป็นพื้นที่ใช้สอยใช้ทำกิจกรรมกับเด็กๆได้ เราจะสังเกตว่าตรงนี้ก็จะมีพื้นที่สำหรับที่จะชาร์จรถ EV หรือว่ารถไฟฟ้าได้ set up ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เป็นของแถมชิ้นหนึ่งในรายการบ้านหลังนี้ค่ะ และตรงนี้นะคะ เนื่องจากเขาเป็นวิศวกรที่สร้างบ้าน 3 ชั้นนะคะการขนของต้องมีแน่นอน และนี่ก็คือลิฟต์สำหรับขนของขึ้นไปชั้น 3 ที่ลานปาร์ตี้นั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีบันไดทางขึ้นด้านหลังอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนอื่นเราไปทางด้านหน้าบ้านกันก่อน ไปกันเลยค่ะ เอาละ ส่วนในสุดนะคะ ถ้าเดินตรงไปเนี่ย ตรงนี้คือห้องครัวค่ะ ห้องครัวที่แยกส่วนไว้ตรงนี้เนี่ยทำให้เห็นถึงความโดดเด่นความโมเดิร์นและเข้ามาในบ้านก็สามารถนำของช้อปปิ้งเข้ามา เตรียมมาทำมา cooking ที่นี่ได้เลย ห้องครัวนี้เป็นไซส์มาตรฐาน ของยุโรปนะคะ ของที่คุณผู้ชมเห็นทั้งหมดนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นงาน built-in ค่ะ มาพร้อมกับตู้เย็น side by side แล้วก็ในส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นโซนสำหรับที่จะวางของนะคะอุปกรณ์ครัวทั้งหมดเนี่ยหยิบจับใช้ง่ายมาก แล้วก็จะมีประตูทางออก ซึ่งสามารถให้แม่บ้านพ่อบ้านนะคะ เดินเข้าออกทางนี้ได้ ส่วนนี้ก็จะมาพร้อมกับตัว cupboard นะคะ ที่อยู่บริเวณด้านล่าง เครื่องล้างจานนะคะ ซิงค์ล้างจานขนาดใหญ่ ประตูบานเปิดนะคะ เป็น oversize ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นแบบสั่งทำพร้อมกับมุ้งลวดอย่างหนานะคะ double lock นะคะ ทุกๆบานเลยนะคะแล้วก็พอเราออกมาจากห้องนี้นะคะ ทางเดินด้านข้างเนี่ยที่เราเดินไปเนี่ยจะเห็นว่ามีอีกห้องนึงค่ะ ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องสำหรับ shower นะคะ หรือว่าจะทำเป็นอบซาวน่าก็ได้ ห้องนี้เนี่ยกรุด้วยไม้ไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ เหมาะกับทำอบซาวน่าเอาเครื่องอบซาวน่าเข้ามาได้เลย ถัดจากห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของ ห้องน้ำละ แต่ณตอนนี้นะคะ ทางเจ้าของก็จัดเป็น ที่ไว้ของนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้สามารถดัดแปลง apply ได้ตามความต้องการของผู้อยู่อาศัยได้เลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังบ้าน เดี๋ยวเราไปข้างในบ้านกัน เราจะเข้าจากห้องนี้นะคะ รางของประตูบานเปิดทุกบานเนี่ย แบบเบาบางแล้วก็แข็งแรงเปิดปิดง่ายมาก ไม่มีติดขัดเลยบ้านหลังนี้16 ปีก็จริงนะคะแต่ว่าประโยชน์ใช้สอยหรือการใช้งานเนี่ยยังคงแบบเหมือนใหม่มีการดูแลอยู่เสมอ ส่วนด้านหน้านี้นะคะห้องโล่งๆตรงนี้ก็จะเป็นห้อง living ค่ะแล้วก็เราจะเห็นมองผ่านทะลุไปเนี่ยกระจกตรงนี้ข้างในจะเป็น home theater อีกห้องหนึ่งที่เป็นห้อง entertainment บุซับเสียงของผนังเรียบร้อยแล้วแต่โซนนี้นะคะกับจอทีวีใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ย built-in มาเนี่ยก็จะอยู่ในรายการ ของ list รายการขายด้วยนะคะ โอเคเครื่องออกกำลังกายทั้ง2ตัวก็ให้ด้วยค่ะ พอมาตรงนี้นะคะจะเป็นตัวใจกลางละที่จะไปทางด้านอีกห้องหนึ่งด้านหน้าซึ่งตรงเนี้ยก็สามารถจัดเป็นห้องทำงาน หรือทำเป็นห้องนอนก็ได้เพราะว่ามีห้องน้ำที่เชื่อมต่อตรงนี้นะคะ สามารถที่จะเข้าออกโดยทางนี้ของเขาเองได้เป็นห้องทำงานได้เป็นออฟฟิศสำหรับบางท่านน่ะเป็นวิศวะเป็นสถาปนิกหรือเจ้าของธุรกิจนะคะก็ให้ลูกค้าเข้ามาในบริเวณบ้านได้เลยซึ่งแยกโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะห้องนี้ก็ไซส์ใหญ่นะคะประมาณ12ตารางเมตรนะคะพื้นที่ด้านล่างพื้นที่ ด้านในนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะแยกส่วนชัดเจนที่มีโซนแห้งและโซนเปียก พอเข้ามาโซนด้านในจะเป็นโซนส่วนตัวยิ่งขึ้นค่ะสามารถที่จะเป็นห้องเรียนหรือห้องกิจกรรมของเด็กๆได้แล้วก็ผนังเพดานตรงนี้เป็น loft style ทำให้เราสามารถมองไปเห็นชั้น2หรือจากชั้น2มองลงมาที่ด้านล่างได้ สำหรับชั้น1นะคะเราเห็นแล้วว่ามีทั้งหมด2ห้องเป็น2ห้องนอนได้เลยเดี๋ยวเราไปดูข้างบนชั้น2กัน ทางนี้เลยไปเลยค่ะ ราวระเบียงบันไดยาวไปสุดมือเลยค่ะสำหรับตรงนี้นะคะคุณผู้ชมโซนโล่งๆตรงนี้มาพร้อมกับโต๊ะพูลที่ไซส์ใหญ่มาก ดูไซส์ดูไซส์ แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เปิดไปยังห้องนอนแขกทางโน้นนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะออกไปดูห้องนอนของแขกที่ชั้นนั้นแล้วก็ชั้นบนเราดูห้องนอนเจ้าบ้านก่อนเชิญเลยค่ะ ตรงนี้แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเป็นห้อง master เพียงแต่ว่ามีการปรับห้องนอนให้เหมาะกับลูก2คน ตรงโซนด้านขวาของเอสเธอร์ถัดจากห้องแต่งตัวตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะห้องน้ำนี้เป็น shower แล้วก็สุขภัณฑ์ก็ modern จริงๆลองเข้ามาดูนะคะมีตัวของหลังคาที่เป็นไฮไลท์ด้วยนอกจากเป็นห้องแต่งตัวแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นโซนตู้หนังสือค่ะ วางหนังสือได้เยอะมากสังเกตว่าคนชอบอ่านจัดที่นี่ได้เต็มที่เลย และถัดมานะคะก็จะเป็นโซนของ ห้องนอนละแต่ว่าตรงทางเชื่อมของห้องนอนเนี่ยก็จะทำให้เป็นห้องเล่นหรือว่า เป็นห้อง ที่ apply ได้นะตอนนี้เนี่ยเขาทำเป็นห้อง เหมือนเตียง2ชั้นให้กับลูกๆตอนที่ยังเด็กอยู่แต่พอเขาโตขึ้นนะคะก็ย้ายมาทำเป็นห้องนอน และถัดไปนะคะก็จะเป็นอีก2ห้องนอนค่ะห้องนอนนี้เดิมทีก็คือห้องนอนหลักอีกห้องนึงนะคะที่เจ้าบ้านอยู่ได้หรือว่าจะให้แขกอยู่ก็ได้เป็นห้องไซส์ใหญ่นะคะมีประตูออกทางนี้ของเขาเองนะคะซึ่งแบ่งโซนชัดเจนกับทาง เจ้าของบ้าน ถ้าหากว่า ออกทางนี้เราก็จะมีระเบียงส่วนตัวที่นี่ แล้วก็เมื่อออกมานะคะเป็นทางเชื่อมที่จะมายังห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่เนี่ยมีระเบียงรอบเลยนะคะ โปร่งโล่งแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห้องแต่งตัวห้องเก็บของแล้วก็ห้องนอนนะคะ ก็มีการ built-in ทั้งหลังเลยสำหรับบ้านหลังนี้ built-in เฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหลัง และที่เราเห็นบันไดตรงนี้มันก็คือ โซนที่จะขึ้นไปชั้น3นั่นเอง ทางเดินขึ้นบันไดนี้ก็ เชื่อมเรานะคะมายังทางเข้าออกที่ห้องนอนเมื่อสักครู่ ห้องนี้ก็ออกมาทางนี้ได้ห้องนี้ก็ออกมาทางนี้แล้วเราก็ไปชั้นบนกันไปกันค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะมองว่า เป็นมุมด้านหลังบ้านไม่น่ามีอะไร แต่สำหรับเอสเธอร์แล้วอะพอมาอยู่ตรงนี้กลับมองเห็นถึง potential ของบ้านหลังนี้ค่ะ คือตรงนี้เนี่ยเราลงจากที่นี่เราก็เดินรอบบ้านของเราได้ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ด้านหลังบ้านคุณผู้ชมเราจะเห็นว่ามีทั้งต้นไม้ให้ผลลิ้นจี่หรือว่าต้นไม้สักนะคะที่อยู่ห่างไกลออกบ้านสักหน่อยหนึ่ง ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของฝุ่นคันจากต้นสักอะค่ะเพราะว่าเขาอยู่อีกฟากหนึ่งนะคะ ทีนี้พอเดินมาที่นี่เอสเธอร์จะพาไปดูว่าชั้น3น่ะมันเจ๋งยังไงสำหรับคนที่ชอบปาร์ตี้นะคะ กี่โมงเนี่ย 5:30 จริงๆด้วย ตรงนี้นะคะเป็นโซนดาดฟ้าชั้น3และไม่ใช่แค่3ค่ะยังมีชั้นลอยอีกคุณผู้ชม โซนตรงนี้นะคะกว้างมากๆปาร์ตี้สิคะปาร์ตี้กันได้ถึงประมาณ 20-30 คนเลยทีเดียวโซนตรงนี้ก็ปิ้งย่างค่ะและก็รั้วรอบขอบชิด รับรองถึงความปลอดภัยได้เลย พอเรามองมาทางนี้นะคะที่เห็นเนี่ย มีตัว สไลด์กั้น เวลาเราไม่อยู่หรือปิดการใช้งานก็กันฝนกันแดดได้เลย แต่เมื่อเข้ามานะคะ เราเจออะไรบ้างมากันเลยค่ะ ฝั่งบริกรก็ต้องเป็นครัวแล้วค่ะ ครัวครบเลย ตรงนี้สามารถที่จะ cooking ทั้งแบบเตาแก๊ส อุปกรณ์ที่จะ support หรือว่า supply มายังด้านหน้า และตรงนี้ก็ยังมีเตาไฟฟ้าอีก ตรงนี้ทาง เจ้าบ้านเนี่ยเขาเซตเตาไฟฟ้าไว้ให้นะคะ อันนี้แก๊สปิกนิก ด้านนอกได้เลย นะคะ สามารถที่จะทำปิ้งย่างต้มผัดได้ทุกอย่าง ส่วนบาร์ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์นะคะที่จะ entertain ที่นี่เพราะว่ามีจอทีวีใหญ่ๆ จอที่ 3 อยู่ที่นี่อีกชุดหนึ่ง หรืออยากจะ private นะคะ เจ้าของบ้านก็มานั่ง private ที่นี่ได้เลย ลักษณะการแต่งของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีขาวค่ะ ข้างบนเนี่ยเน้นสีขาว นะคะ ก็ตัดกับ สีก็คือจอสีดำที่นี่ และชั้นนี้เขาก็ยังมีอีก 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่แขก สามารถพักได้เลย เป็นห้องกระจก ที่ walk in ไปยังห้องน้ำส่วนตัวของเขาได้ และห้องน้ำนี้นะคะก็จะเป็นห้องเดียวกันกับที่แขก หรือครอบครัวที่มาปาร์ตี้ใช้เวลาอยู่บนชั้น 3 เนี่ยก็สามารถเข้าออกทางนี้ได้เลย อ้าวแล้วเมื่อกี้ประตูที่เราเห็นเนี่ยทางขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีทางเดียวนะ มันมีทางหลังอีกทางนึงค่ะ นี่ค่ะ ประตูไม้บานนี้ก็คือเป็นประตูหลักที่ขึ้นมาจากในตัวบ้านเพื่อขึ้นมาดาดฟ้าตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเอสเธอร์พาคุณผู้ชมมาทางนี้นะคะ ทางนี้เนี่ยต้นไม้ใหญ่ แต่ทางโน้นอ่ะภูเขาล้วนๆเลย ไม่ว่าจะเป็นดอยสุเทพ ดอยปุย ดอยอินทนนท์ถึงไหม ก็คือภูเขาแล้วว่าเพราะเราอยู่แม่ริมแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ ขึ้นมาไม่กี่ก้าว เด็กๆวัยรุ่นเนี่ยชอบจัง แบบนี้ มาเลยโล่งมาก เราอะเกือบสูงเท่ากับต้นไม้10 ปีต้นนั้นเลยนะคะ ทางนี้เมื่อกี้เราอยู่ตรงชั้น3เนี่ยมองไปบ้านหลังโน้นน่ะสูงมาก ปรากฏว่าพอเอสเธอร์มายืนที่เนี่ย ตรงเนี้ย โน่นเลยเท่ากับหลังคาบ้านนั้นเลย บ้านสีฟ้าหลังนั้น ต้นไม้รอบๆด้านหลังบ้านนะคะ จะเป็นต้นบุญนาคค่ะ ปลูกล้อมบ้านไปด้านหน้าเลย แล้วก็มีต้น ช้ำฉา อยู่หน้าบ้านนะคะ ให้ความร่มเย็น แล้วก็ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะเฟอร์นิเจอร์ของบ้านหลังนี้ก็ครบเลยเขา built-in ไว้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ชอบบ้านสไตล์แบบนี้ ชอบที่ดินบริเวณแม่ริมหรือทิศเหนือของเชียงใหม่นะคะ คอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ถ้าอยากจะดูนะคะ นัดหมายมาที่เอสเธอร์แล้วก็ทีมงานของเรานะคะ ตามเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้นะคะ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจอยากจะซื้อบ้านหลังนี้ แล้วมาชมบ้านหลังนี้จริงๆ สามารถติดต่อมาได้ที่เอสเธอร์หรือว่าทีมงานเรียลเตอร์เชียงใหม่เราได้เลย เราอ่ะยินดีที่จะพาคุณผู้ชมมาชม บ้านหลังนี้และเที่ยวแม่ริมด้วยกันค่ะ แต่ก่อนจากกันวันนี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปบ้านดีๆที่เรียลเตอร์เชียงใหม่ได้เตรียมไว้ให้กับคุณผู้ชมค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ